ครับ ก็มีกิจกรรมนิวเข้ามานะครับ ก็วนเข้ามาให้ผู้เล่นนะครับ ได้เก็บของไอเทมต่างๆนะครับ ในกิจกรรมนะครับ ก็ตัวกิจกรรมนะครับ จะมีให้แลกไอเทมนะครับ ก็เริ่มจาก quest ก่อนนะครับ ก็จะมี quest ในการเล่นนะครับ เก้ารอบนะครับ แล้วก็ชนะอีก ห้ารอบนะครับ ก็กดรับของกันเลยครับ ก็จะได้เหรียญนิวนะครับ เมื่อเรารับเหรียญนิวแล้วนะครับ เราก็มาที่แลกเปลี่ยนนะครับ ก็มีไอเทมนะครับ ดาบ Excalibur นะครับ เศษกุญแจเงิน เศษกุญแจทอง ทองจำนวน หนึ่งหมื่น คริสตัลหนึ่งร้อย ชิปพลังงานนะครับ สองพัน พลังงานของสิ่งประดิษฐ์นะครับ สองพัน ฝึกฝนนักขี่นะครับ สามพัน หินเลเวลหนึ่ง หนึ่งร้อย แล้วก็ทองหนึ่งร้อยนะครับ ก็อัตราการใช้ตามนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นี่เลยครับ สี่สิบ ห้าสิบ ตามนี้เลยนะครับ เออ แล้วก็มีจำนวนในการแลกด้วยนะครับ จำกัดจำนวนนะครับ ก็ดูจากกิจกรรมได้เลยนะครับ ก็อยากแนะนำนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ ทองครับ ผู้เล่นมือใหม่ครับ กุญแจเงินกุญแจทองนะครับ นี่ครับ อัปเกรดทำให้ตัวละครของเรานะครับ มีพลังเพิ่มขึ้นนะครับ ชิปพลังงาน น้ำยาสิ่งประดิษฐ์นะครับ แล้วก็ฝึกฝนสักคี ก็พวกนี้จะดีมากครับ การหาเหรียญนิวนะครับ ก็เข้าโหมดนิวเลยนะครับ นี่ครับ ก็มีให้เล่นสองเวลานะครับ นี่ครับ ก็มีรอบ สิบเอ็ดโมงนะครับ ถึง สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นเวลาในเกมนะครับ แต่เวลาไทย ลบหนึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นรอบค่ำนะครับ ก็ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็อีกครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะหมดแล้ว ก็ในการเล่นนะครับ ก็เหมือนโหมดแบททั่วๆไปนะครับ ไอเทมก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ก็เป็นการเล่น แบททั่วไปเลยนะครับ ก็ไอเทมที่ drop นะครับ บวกหนึ่งบวกสองคูณสาม แล้วก็นิวเคลียร์นะครับ หากเราทิ้งไอเทมนะครับ แล้วก็ตัว เกไอตัวโหมดนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ แค่ฆ่ากันให้ตายนะครับ ก็เล่นเหมือนปกติเลยนะครับ แต่ตัวพลังงานตรงนี้นะครับ ก็จะได้หนึ่งร้อยตลอดเลยนะครับ หากเราใช้เท่าไหร่นะครับ ตาต่อไปครับก็ได้หนึ่งร้อยนะครับ โอ้โห ไม่ได้ใส่ปีกมาด้วยครับ เมื่อกี้ทำ quest มา ต้องขออภัยครับ โอ้โห ไม่คลิเลย เฮ้ย กดลิงก์ให้กันด้วย โอ้ ไม่ได้พาชำระมาครับ ขอเช็คพลังหน่อย สามแสน สามแสนเจ็ด โอ้โห สามแสนแปด เราก็สามแสนแปดนะครับ เฮ้ย เราสามแสนเจ็ดลืมไปว่าถอดปีก โอ้โห ผู้สาวครับ คุณย่าครับ อุ้ย ห้ามขยับด้วย ไม่เป็นไร เรายังไงเราก็เผาได้นะครับ โอเคครับ
No place to run.
โอ้โห คิแรงมากครับ นัดละสองหมื่นนะครับ ก็ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อีกทีมน่าจะเล่นยากนะครับ เพราะว่าเราใช้เลชโดคู่นะครับ ก็ดูครับ มีนินจาคอยป้องกันนะครับ บล็อก damage หนึ่งรอบนะครับ นี่
No place to run.
ก็ใน quest นะครับ ก็มีเล่นกับกิลด้วยนะครับ สองรอบนะครับ ก็หากมีกิลก็จะได้เหรียญนิวเพิ่มนะครับ ส่วนตัวก็พอใจแล้วครับ เท่านี้นะครับ ก็เล่นได้วันละ หนึ่งถึงสองร้อยเหรียญนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ ยากก็คือเจอคนโหดๆนะครับในร้านค้านะครับ ก็มีเหรียญนิวมาด้วยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นรายวันนะครับ แล้วก็พอผ่านไปประมาณสัก สามสี่ วันนะครับ เดี๋ยวก็จะมีขายนะครับ เหรียญนิวนะครับ ก็ไม่แน่ใจครับว่าเป็นคูปองหรือเป็นเพชรนะครับ แล้วก็ในส่วนของสัตว์ขี่นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาในร้านค้าอยู่ สาม วันนะครับ นี่ครับก็มีครับ กวางนะครับ พีเดเตอร์นะครับ แล้วก็มีสงครามนะครับ ก็ตัวมีสงครามนะครับ โหดอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าแก้ buff คาถาได้ไหมนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยไปลองดูนะครับ นี่ในส่วนของ ฝึกนักขี่นะครับ นี่ คุ้มอยู่นะครับนี่ครับ หนึ่งร้อยได้ห้า พันนะครับ อันนี้สองร้อยนะครับ ราคานี้คุ้มนะครับ คุ้มอยู่ หนึ่งร้อยเอง ก็ฝึกครั้งละสองร้อยห้าสิบรู้สึก จะไม่ผิดนะครับ ก็ อัปเดตก็มีประมาณนี้นะครับก็กิจกรรมนิวอย่าลืมเล่นกันด้วยนะครับเพราะว่า ไอเทมค่อนข้างดีนะครับเอาไว้อัปเกรดตัวละครนะครับ